นะครับตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องสำหรับใส่ปั๊มลมนะครับ อัดอากาศแบบลูกสูบนะครับผมนะ น้ำมันหล่อลื่นคุณภาพสูง เครื่องอัดอากาศแบบลูกสูบ สามารถทนความร้อนที่อุณหภูมิสูงถึง สองร้อยยี่สิบ องศา มาว่าเดี๋ยวก็มาเติมเลยพี่น้อง ข้างในก็จะมีลูกยางปิดแบบนี้นะครับ ดึงมา ดึงมานี่ครับ อ่าครับ เติมเลย อ่า เมื่อวานผมไปถามช่างนะครับ ช่างซ่อม อ่า เปลี่ยนล้อรถไถอะไรนะครับ ผมถามว่าปั๊มลมนี้ใช้น้ำมันอะไร เขาก็บอกว่า ใช้น้ำมันเครื่องสี่จังหวะก็ได้ ผมเลยซื้อมาเติมครับ เติมแล้วมันไม่ work นะครับผมเนาะ มันต้องใช้เฉพาะทางของมันเลยนะผมถึงจะ work ผมว่านะพี่น้อง อืม มันบิดมันมีน้ำมันปั๊มของมันโดยเฉพาะนะครับ อืม ถามว่ามันใช้ได้ไหมสีสีอ่าน้ำมันเครื่องสี่จังหวะ มันก็ได้แต่มันไม่ค่อย work ครับ มันคล้ายๆกับให้หลุดแรงอัดลมมันไม่ค่อยดี นะครับ โอเคครับผม โอเคครึ่งเดียวครับ ครึ่งเดียว เออบ่เปลืองเนาะ เอ๊ะแสดงว่าผมซื้อมาลิตรหนึ่งเนี่ย ใช้เป็นปีละมั้งนี่ครับ ถึงจะได้ถึงจะหมดลิตรเนี่ยนะครับเนาะเออประหยัดดีเว้ย ครับ ราคาสองร้อยกว่าบาทครับพี่น้องบ่บ่ถึงกับแพงมาเลยครับ ราคาไม่แพงเท่าไหร่เนาะสองร้อยกว่าบาทเองนะนี่ครับ เติมระดับประมาณนี้ครับนะ